Twenty second floor. Going up.
ชาญอิสระเพชรบุรีตัดใหม่ ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปที่ชั้น ยี่สิบสาม
Twenty third
twenty-two
floor. Going down.
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว โอ้โห เอามา ลากมาไว้ตัวนี้ก่อน โอ้โหงานกระสอบ สองถุงพี่น้อง มีห้องน้ำด้วยพี่น้องห้องน้ำด้วย ห้องน้ำชาย เดี๋ยวผมถ่ายตึกให้ดูนะครับ อืม เราอยู่ชาญอิสระ เฮ้ยตรงนั้นมัน ตึกอะไรไม่รู้นะนี่ตรงนี้ใกล้ๆเนี่ย นู่นนิวโนเบิลอยู่ฝั่งโน่นพี่น้องถนน ทองหล่อพี่น้องโน่นอยู่โน่น นี่คลองแสนแสบอยู่ตรงนี้พี่น้อง คลองแสนแสบอยู่นะนี่ นี่ข้างล่างคลองแสนแสบนะครับข้างล่างนะฮะ โน่นยาวไปโน่นเลยคลองแสนแสบ ถนนเพชรบุรีอยู่ตรงนี้พี่น้อง นี่ถนนเพชรบุรีอยู่ตรงนี้ ยาวไปโน่นอ่ะ อันนี้ฝั่งนี้นะนี่ ฝั่งสุขุมวิทฝั่งนี้ ผมก็ขึ้นมาแล้วแต่ว่าติดต่อ ลูกค้ายังไม่ได้เลยเขาไม่รับสายนะครับ ขึ้นมาถึงชั้นยี่สิบสามนะพี่น้อง คลองแสนแสบมองเห็นคลองแสนแสบด้วยพี่น้อง นี่ถ้าเรือคลองแสนแสบผ่านเราเห็นแน่นอนเนี่ย ตอนนี้จังหวะที่เขายังไม่มานะครับ คลองแสนแสบเจ้าค่ะ มันถ่ายผ่านกระจกมันเลยไม่ค่อย แจ่มใสพี่น้องมันสะท้อนเนาะ รถเท่ามดเลยพี่น้องนะรถเนี่ยรถเท่ามดเลยนะ นี่เห็นไหมครับ เรือก็ไม่วิ่งมาเนาะจะได้ถ่ายสักหน่อย เราขึ้นมาถึงชั้นยี่สิบสามนี่เดี๋ยวเข้าไปส่งของก่อนครับผม ท่านแปรรายงานอยู่ที่อาคารชาญอิสระ โอ้ ถนนเพชรบุรีอยู่ฝั่งโน้นพี่น้องโอเคครับบ๊ายบายคุณปูน
เขามาถามหา